ไทม์ไลน์สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือการประชุมวิสามัญ
อือฮึ
ผู้ถือหุ้นของบริษัท Jasmine International
ครับ
จำกัดมหาชนหรือว่า JAS นะครับก็จะเป็นการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์คุณสุภชัยครับ
ครับ
ประเภท EEGM นะครับวาระหลักๆจะมีอยู่ก็คือวาระที่1ครับนั่นคือการพิจารณาอนุมัติการจำหน่ายเงินลงทุนในบริษัทย่อยและกิจการที่เกี่ยวข้อง
ครับ
รวมถึงการมอบอำนาจการดำเนินการ
อือฮึ
แล้วก็จะมีวาระที่2เป็นเรื่องอื่นๆหากว่ามี
อา
งั้นไฮไลท์สำคัญมันไปตกอยู่ที่วาระที่ 1 10 โมงเช้าวันนี้ฮะเขาก็เริ่มต้นประชุมกันไปแล้วเรากำลังรอติดตามดูผลของการประชุม
ครับ อือฮึ ครับ
และที่สำคัญคือผลของการ
อือฮึ
ลงคะแนน
อา
ว่าผู้ถือหุ้น JAS
ครับ
จะโหวตอนุมัติให้บริษัทนั้นทำการขายสินทรัพย์
อืม
อันประกอบด้วยบริษัท Triple T Broadband
ครับ
จำกัดและบริษัทย่อยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะรวมถึงหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่า JASIF ในสัดส่วนอีก 19% ก็คือทั้งหมดเลยที่
อืม
Jasmine นั้นถืออยู่
ครับ
มูลค่ารายการตกอยู่ 32,000 กว่าล้านบาทคุณสุภชัยครับ
อือฮึ
เดี๋ยวต้องจับตาดูนะฮะแต่ผมก็
ครับ
มั่นใจ
อือฮึ <chuckles>
<laughs> ระดับหนึ่งแหละ
อาๆ
คือดูจากโครงสร้างการถือหุ้น
อือฮึ
ดูทิศทางลมในเรื่องต่างๆนะฮะดูองค์ประกอบที่สำคัญแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
การประชุมวิสามัญของผู้ถือหุ้น JAS วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อาๆ
วาระเนี่ยน่าจะผ่านฉลุยผ่านในที่นี้คืออนุมัติให้ทำการจำหน่ายทรัพย์สินได้
อาใช่ครับ
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เคยนำเสนอกันมาโดยตลอดครับ
อือฮึ
ว่าไอ้ด่านหินจริงๆเนี่ยมันจะไปเกิดตอนประชุมวิสามัญผู้ถือหน่วยของ
<chuckles>
JASIF
อาก็คือ18ตุลาคมที่จะถึงนี้
ทีนี้กลับมาที่การประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะของ Jasmine
<chuckles> ครับ ครับ อือฮึ
ในวันนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ก็ได้ออกมาเตือนนะครับให้ผู้ถือหุ้น
อือฮึ
JAS เนี่ยไปใช้สิทธิ์ออกเสียงด้วยนะครับเนื่องจากว่าทางที่ปรึกษาทางการเงินอิสระนะครับตามที่เราเคยนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้เห็นว่าอาจจะมีความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญต่อการทำรายการดังกล่าวนะฮะ
ครับ อืม
ความเสี่ยงในที่นี้นะฮะอย่างที่เคยพูดคุยกันไป
ครับ อา
ในมุมของราคาซื้อขาย
อือฮึ
อันเนี้ยที่ปรึกษาทางการเงินอิสระมองว่าเหมาะสม
อาใช่
ความสมเหตุสมผลในด้านอื่นๆนะฮะก็ถือว่า
อือฮึ
มีความสมเหตุสมผลแล้วก็
อือฮึ
ทางที่ปรึกษาทางการเงินอิสระไม่ได้ติดใจ
ครับ
อะไรในเรื่องนี้
อาใช่
ฉะนั้นเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ย
ครับ
การทำดีลนะฮะระหว่าง Jasmine กับ AIS
ครับ
ก็ถือว่าเหมาะสม
อืมๆ
แต่ ที่ปรึกษาทางการเงินอิสระเนี่ยเขาติดอยู่แค่ว่าแผนการใช้เงินในอนาคต สำหรับ JAS เนี่ย
อืม ครับ
นะซึ่งมันก็จะหมายถึงอนาคตและความเป็นไปของบริษัท
อือฮึ
นะฮะซึ่งมันจะมีผลใน ชั้นอื่นๆ
อือฮึ
ถัดไป
อืม
นะก็คืออย่างเช่นว่าถ้าความชัดเจนในการประกอบธุรกิจในอนาคต
ครับ
ไม่มี
อา
มันก็สุ่มเสี่ยงว่าบริษัทอาจจะขาดรายได้ขาดกำไร
อือฮึ
ไปอย่างมีนัยสำคัญ
อาใช่
ทรัพย์สินหายวับไป
อืม
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะทำให้ไปเข้าข่ายการถูกเพิกถอน
อ๋อ
ออกจากตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นได้เพราะอย่าลืมถ้าไม่มีธุรกิจหากว่ายังมีหนี้อยู่
ครับ อืม
มันก็จะไม่มีความสามารถในการชำระคืนหนี้อันนี้คือมิติ
อาใช่
เดียวนะฮะที่ยกตัวอย่างขึ้นมา
อา
ไม่มีความสามารถในการชำระคืนหนี้
ครับ
มีการผิดนัดชำระปุ๊บอ่ะมันก็จะต้องไปเข้ากระบวนการเข้าเงื่อนไข
อืม
เข้าขั้นตอนที่ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการจะถูกเพิกถอนได้ฉะนั้น
ครับ
ในชั้นนี้ที่ JAS ไม่มีแผน
อือฮึ
ว่าจะเอาเงิน 32,000 กว่าล้านตรงนี้ไปทำอะไรบ้าง
อาๆๆ
ทางที่ปรึกษาการทางการเงินอิสระจึงไม่สามารถที่จะเห็นควร
อะฮะ
ให้นะฮะบริษัทเข้าทำรายการได้หรือว่าให้ผู้ถือหุ้นโหวตให้บริษัทเข้าทำรายการ
ครับ อือฮึ อืมๆๆๆนะครับ
อันนี้คือสาระสำคัญ
ครับ
โดยสรุปนะฮะซึ่งกลต.ก็ได้ออกมาเตือนว่าให้ไปใช้สิทธิ์
อา
นะเพราะ IFA
ครับ
นะความเห็นออกมาแบบนี้
อา
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นแล้วกันจะตัดสินใจกันอย่างไร
อาใช่นะครับก็แต่ดูแล้วจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นก็วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด่านแรกก็คงจะผ่านได้อย่างฉลุยนะครับเพราะด่านหลักมันอยู่ที่ <laughs> นู่นนะฮะ18ตุลาคมมากกว่านั่นเองนะครับ
มีอีกมิติหนึ่งอันนี้อาจจะฝากเอาไว้นะครับ
ครับ
คือฝากไว้เป็นแนวคิด
อือฮึ
32,000 กว่าล้านตรงนี้
อือฮึ
ถ้าไปดูหนี้แจ๊สนะหนี้ปัจจุบัน
ครับ
เอาตีกลมๆหมื่นล้าน
อือฮึๆหมื่นล้าน
อันนี้หนี้แจ๊สนะ
อะฮะ
ตีกลมๆหมื่นล้าน
ครับ
ที่จะต้องมีการชำระคืนสถาบันการเงินเนี่ย
อือฮึ
เท่ากับว่าเงินจากการทำรายการครั้งนี้หากว่าเอามาชำระคืนหนี้
ครับ
ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 20,000 ล้านเศษ
อา
คำถามแน่นอนฮะหนีไม่พ้นว่าไอ้ 20,000 ล้านเศษเนี่ยมันจะถูกนำไปจัดสรร
ๆครับ
ถูกนำไปใช้อะไรอย่างไร
อืม
ตามที่คุณพิษโพธารามิก
ครับ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ JAS
อือฮึ
เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวหุ้นธุรกิจก่อนหน้านี้นะครับว่าก็ตนเองนั้นก็มีแนวคิด
ครับ อือฮึ
ที่อาจจะต้องทำการเสนอไปตามขั้นตอนให้กับที่ ในส่วนของคณะกรรมการบริษัทเนี่ยได้มีการพิจารณา
ครับ
คือคิดว่าบริษัทควรจะเอาเงินไปสนับสนุนการลงทุนของ JTS
อืมครับ
นะฮะเพื่อขยายการลงทุนไปยัง สินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
นะฮะมากขึ้น
อือฮึ
ไปทำธุรกิจที่มันสอดคล้องกับยุคเมกะเทรนด์นะฮะให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม
อืมๆ ครับ
แต่ผมก็เชื่อว่าคงไม่ต้องใช้เงินทั้งจำนวนคือ 20,000 ล้านเศษๆตรงนั้นไปดำเนินการหรอกนะครับ
อาใช่
ทีนี้มันก็น่าคิดต่อไปว่าเอาละ
อือฮึ
ถ้า 20,000 กว่าล้านที่เหลือตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอาไปใช้อย่างไร
ครับ
ลองมาคิดเล่นๆดูไหม
ครับ
ว่าถ้าเอามาจ่ายเป็นปันผลพิเศษ
เออ
แต่มันมีเหตุผลเบื้องหลังนะว่าทำไมเราต้องพูดถึงปันผลพิเศษ
อะฮะๆ
นี่คิดเล่นๆก่อนว่าถ้าเอามาจ่ายเป็นปันผลพิเศษเนี่ย
ครับ
ไอ้ 20,000 กว่าล้านเอาตีสัก 20,000 ก็ได้คุณสุภชัยฮะไม่ต้องเข้าข้างตัวเองเยอะ
อือฮึ อาๆ
หารจำนวนหุ้นทั้งหมดเนี่ย
อะฮะ
ออกมามันจะตกอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
ถ้าจำนวนหุ้นทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 8,000 กว่าล้านหุ้น
8,000 กว่าล้านหุ้น
8,500 โดยกลมๆก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2บาท35สตางค์
เอา 20,000 ล้านบาทเนี่ยนะฮะ
อะฮะ อาหาร
หลังจากที่ชำระคืนหนี้ไปทั้งหมดแล้ว
ครับ
มาหารด้วยจำนวนหุ้นคือ 8,500 ล้านหุ้นโดยประมาณ
อาใช่
ตกออกมาจะอยู่ที่
2.35
2.35 บาทต่อหุ้น
อาใช่
น่าคิดว่า
อือฮึๆ
มันจะเป็นปันผลทั้งจำนวนหรือเปล่า
อ๋อ
หรือมันจะเป็นปันผลอยู่กี่บาท
อา อะฮะ
ตัวเลขที่แจ๊สเขาชอบเนี่ย
ครับ
ที่ปันผลพิเศษกันมาจากการขายทรัพย์สินเข้ากองเนี่ย2
<chuckles>
ครั้ง 2 คราคือบาท 50นี่คือตัวเลขที่เขาชอบนะ
ครับ อื ม ครับอือฮึบาท50 <chuckles> เออๆอะฮะ
<laughs> ทีนี้ถามว่าที่มาที่ไปทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องปันผลพิเศษ
อือฮึ
ถ้ายังจำกันได้ย้อนหลังกลับไปคุณสุภชัยฮะ
ครับ
ตอนที่โอ้โหคุกรุ่นเลยนะตอนนั้นที่ประมูล
อา
4G กันหูดับตับไหม้ไปหมดเนี่ย
อาๆๆใช่
แล้วก็หลังจากนั้นมามันก็จะมีเรื่องของการที่คุณพิชญ์โพธารามิกเอง
อือฮึ
ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากแบงก์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง
อืมๆ
เพื่อมาทำการกว้านซื้อ
ครับ
หุ้นของ Jasmine
อาๆ
รวมถึงการทำ Tender Offer
ครับ
จนส่งผลทำให้คุณพิชญ์โพธารามิกนั้นกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ JAS ในสัดส่วนที่มากกว่า 70% วงเงินตอนนั้นเนี่ยมันประมาณสัก
อา
40,000 ล้านบาท
อืม
กู้ส่วนตัวนะ 40,000 ล้าน โดยมีหุ้น
<chuckles>
JAS เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อาใช่
เงินกู้ดังกล่าว
อา
นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจแล้วมันก็คงต้องตั้งคำถามว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย คุณพิชญ์ได้มีการชำระคืนหนี้สถาบันการเงินแห่งนี้ไปเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่
เออๆๆๆจะเหลือเท่าไรเนาะ
บอกว่าถ้าสมมุติมีการจ่ายปันผล
อือฮึ
เมื่อครู่เราดีดลูกคิดออกมาคือ2.30 บาทถูกไหม
ครับ
ถ้าเต็มแม็กซ์เลย
อือฮึ
2.30 บาทเนี่ยคำถามคือคุณพิชญ์จะต้องปันไม่ใช่คุณพิชญ์แจ๊สต้องปันผลเท่าไหร่
อะฮะ อืม
เพื่อให้คุณพิชญ์มีเงินเพียงพอในการไปชำระคืนหนี้ให้ได้ครบทั้งจำนวน
เออเออๆๆๆโอ้โฮ
40,000 ล้านวันนั้นมาจนถึงวันนี้ไม่มีใครทราบว่าหนี้มันเหลือเท่าไหร่
อืมๆอาใช่ๆเออๆ
จินตนาการกันเอาเองแต่ถามว่าไอ้แบบนี้รูปการเช่นนี้
ครับ อือฮึ
มันก็ควรจะต้องมีปันผลพิเศษหรือไม่เพื่อให้คุณพิชญ์ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่
อา ครับ
ของแจ๊สได้นำเอาเงินที่ได้รับจากการปันผลพิเศษเนี่ย
อือฮึ
ไปชำระคืนหนี้เพราะถ้าไม่ทำครั้งนี้
อืม ครับ
กลายเป็นว่ามันจะหมดมุกหมดช่องทางในการสร้างรายได้
อือฮึ อืม
เพื่อไปชำระคืนแบงก์ละ
อา
ฉะนั้นประหนึ่งว่าตรงนี้มันเป็นช็อตสุดท้าย
ๆครับ
ที่จะต้องทิ้งทวนกันให้หนักๆสักหน่อย
อือฮึ อาเออๆๆๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคุณวาฮะเพราะอย่างที่คุณพราพูดถึงเมื่อสักครู่ที่บอกคุณพิษบอกว่าเอ๊ะเนี่ย เงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปลงทุนในแง่ของธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวกับดิจิตอลที่เกี่ยวกับไอ
ครับ
transformation ต่างๆเนี่ยธุรกิจเรื่องเกี่ยวข้องกับคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยจนจุดที่น่าสนใจว่ามีถึงขั้นมีการประเมินนะครับว่าตัวของ Jasmine เนี่ยเงินที่ได้จากการขายในครั้งนี้ส่วนหนึ่ง จะเอาไปซื้อหุ้น JTS เนี่ย
อืม
ตอนนี้อยู่ถืออยู่รวมๆกันนะฮะทั้งตรงทั้งทางอ้อมใน JTS เนี่ยครับ ตัวนี้แจ๊สถืออยู่ประมาณสัก 51% มีการระบุไปก่อนอันนี้ครับว่าอาจจะถือถึงประมาณสัก 60 ถึง 70% ประเด็นคือว่า
อืม
จัสมินจะซื้อหุ้น JTS จากใคร
ครับ
ผมก็ไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นน่าสนใจนะครับถ้าเป็นผู้ถือหุ้นที่เป็นรายบุคคล
อืม
ผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ2ก็คือคุณพิษโพธารามิกถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 9% กว่าๆเกือบ 10%
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ฮ่า
ก็ที่บอกว่า JAS อาจจะมีการพิจารณาลงทุนเพิ่มเติมใน JTS
อ่าใช่
ถ้าไม่ซื้อหุ้นจากพิษ
อ่า
แล้วจะซื้อหุ้นจากใคร
นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิจะซื้อจากใคร
9% ของพิษนี่กี่หุ้น
67.74 ล้านหุ้น
ตีกลมๆสัก70ล้านหุ้น
อ่า
ราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ75 บาท 75 สตางค์
อ่ะก็ติต่างแล้วกันว่าไอ้วันที่จะทำรายการซื้อขายกันนะราคา
ครับ
JTS มันขึ้นไป 101โอ้โหนี่ดีนะไม่ไปทำกันตอน
อ่าฮะ
JTS 500 ไม่งั้นโอ้โหไม่ต้องมาหวังพึ่งปันผลพิเศษ
เออ ครับ
<laughs> จาก
<laughs>
JAS เลยเอาแค่เงินขายหุ้น
ครับ อ่าฮะ
JTS ให้ JAS เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะจ่ายหนี้ได้ครบแล้วนะ
เออ
อ่ะถ้าตีติ้งต่าง
อือหือ
100 บาท
อือหือ
70ล้านหุ้น
โอ้โห
นั่น 7,000 ล้านนะ
7,000 ล้าน
โอ้
เออ 7,000 ล้านนะ
7,000 ล้านมาผนวกรวมกับปันผลพิเศษที่จะได้รับจากตัวของ JAS
อืมนะ
ผมว่าเอาละมันน่าจะปิดบัญชีได้นะ
เออ เออ เออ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 
ไอ้บัญชีหนี้เนี่ยมันน่าจะปิดได้นะเพราะก่อนหน้านี้เขาก็จ่ายมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
น่าจะปิด อ่าใช่ใช่เออ
ปันผลทีจ่ายทีปันผลทีจ่ายที
ครับ <laughs> เออนะฮะ
<laughs>
อ่ะลองดูลองดูครับ
อ้าวว่ากันไป ติดตามดูครับผลการประชุมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ผมว่าสักเที่ยงก็น่าจะได้รับรู้รับทราบกันแล้วนะครับ
อือหือ น่า ใช่ใช่
เป็นเช่นไรด่านแรกของ AIS ในการ Take Over
ครับ
กิจการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตของกลุ่ม Jasmine
อือหือ
รวมถึงกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine
ครับ
หรือว่าตัวของ JASIF ด้วยนั่นเอง